สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ JEEPTECH แกะของน้องเลยนะครับผม ในของที่จะมาแกะให้ดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อาร์ โอ จี Formula นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า สิบสองวะวะ สิบ แล้วก็ สอง ก็น่าจะ สิบสอง นะครับผม ก็ให้ดูขนาดไซส์กล่องก่อนนะครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะ ก็ถ้าพูดง่ายๆ คือมันเป็นในส่วนของ Gen อ่าเรียกอะไร แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม แล้วก็ชื่อรุ่นมันจริงๆก็คือ แซด สี่เก้าศูนย์ นะครับผม อ่ะ ในพศนี้อาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับผม แต่ว่าพอดี gen ใหม่ของเรานะครับผม gen ใหม่ของเรา Intel อะไรนะ Core ไอ ไนน์ นะครับผม สิบเอ็ด เนี่ยมันมีแค่ แปด Core สิบหก Thread นะครับผม ผมก็เลยต้องจำใจนะครับ ซื้อ Intel Gen สิบ นะครับ ซึ่งมี สิบ Core ยี่สิบ Thread นะครับ เพื่อที่ว่ามันสามารถทำงานนะครับ หางงหาเงินอะไรได้มากกว่านะครับผม อ่ะ ผมก็เลยต้องไปหาซื้อ Formula ตัว Gen สิบ มานะครับ Formula Gen สิบ ก็คือ แซด สาม แซด สี่เก้าศูนย์ โอเค มา เดี๋ยวให้ดูภายในกล่องก่อนนะครับ เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม คุณเปิดขึ้นมาคุณเจอคำว่า Republic of Gamer เลยนะครับผม ก็คือจะบอกให้รู้เลยนะว่าฉันเป็นเกมเมอร์นะครับผม เปิดขึ้นมานะครับ กล่องพลาสติกสวยงามมากเลยครับผม อ่า รีวิวกล่องกันไม่ใช่ครับ โอเค โอเคนะครับ เราเจอในส่วนของเจ้าตัวบอร์ด Formula เลยนะครับ ทีนี้เราอย่าไปสนใจมันนะครับ เราไปสนใจของแถมในกล่องก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ๊ย ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ ผมได้คุยกับภรรยาผมแล้ว ว่าตอนแรกอะผมอยากจะซื้อในส่วนของไม่ไม่ถ่ายกล่องถ่ายกล่องถ่ายกล่องก่อนอยากจะซื้อในส่วนของตัว Extreme นะครับ แต่ว่าภรรยาผมไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่าชีบอกว่ามันแพงเกินไปนะครับ ก็เลยมาดูของแถมกันครับว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็อาจจะน้อยๆหน่อย เพราะว่าตัว Formula ว่าก็จัดเป็นตัวรองนะครับ แผ่น ซี ดี นะครับ บ้านใคร บ้านใครมี ซี ดี รอม นะครับ <laughs> บ้านใครมี ซี ดี รอม ก็อาจจะได้ใช้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับ แล้วก็ล้ำค่ากว่า ซี ดี รอม ก็คือ
ปิ๊ก
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือสติกเกอร์นะครับ อาร์ โอ จี นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมค่อนข้างจะมีเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ในส่วนนี้ถ้าผมไม่ขายต่อ ผมก็ไม่ให้นะครับ <laughs> เพราะผมจะเก็บไว้นะครับผม อันนี้เป็นใบขอบคุณ thank you นะครับ ที่คุณอุตส่าห์ซื้อนะครับผม เมนบอร์ดแพงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ด สี่ห้าพัน ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่มึงมาซื้อเมนบอร์ด หมื่นห้าพัน ทำไม นั่นแหละครับ คือคำที่บอกว่า thank you นะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับผม ผมพูดตรงๆนะ ว่าน้อยลงทุกปีนะครับ อาร์ โอ จี เป็นแบรนด์ที่เวลาที่เราจ่ายเป็นมันนี่กับเขาเนี่ย เยอะกว่าเจ้าอื่นมากนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้กับเขาน้อยลงทุกปีนะครับ แต่ถามว่าซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อครับผม <laughs> จบครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาอะไรก็ไม่รู้มาขายนะครับ แต่ว่ามีตานกฮูกอะไรของเขาเนี่ย ซื้อครับ จบไหม คือผมเป็น fanboy อาร์ โอ จี นะครับ คือถ้าสมมติว่าให้ผมประกอบคอมสักเครื่องแล้ว ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์กับ ASUS นะครับ ใช้ไม่ลงจริง ไม่อยากใช้นะครับผม เปิดกล่องของแถมเข้ามานะครับ โอ้โห นี่มันคือ
พวงกุญแจเหรอ
พวงกุญแจนะครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า สำหรับ สำหรับแฟนบอย อาร์ โอ จี นะ บางทีคุณไปดูรีวิวช่องอื่นนะครับ แล้วเขาแกะเนี่ย แล้วเขาไม่ได้แบบว่ามีความรู้สึกแบบแฟนบอย อาร์ โอ จี กับผม ผมจับก่อน คืองานมัน อ่ะ แต่กล้องจับดิ อ่ะ แล้วพูดมา พูดมา กี่บาท
ไม่ดูเนื้อผ้ามันดูไม่แพงอะ
นั่นแหละครับ <laughs> ผมเป็นแฟนบอย อาร์ โอ จี ครับ แต่ผมจับแล้วผมบอกเลยว่า
มันเหมือนเป็นผ้าปนโฟมไหมก็ไม่รู้
ครับ น่าจะไม่ น่าจะไม่อึดเนาะ
อืม
ในส่วนนี้นะครับ ผมแนะนำว่า แนะนำแฟนบอย อาร์ โอ จี ดีกว่านะครับ ว่าเก็บในถุงดีกว่านะครับ ก็คือเอาไว้ตู้โชว์ของเรานะ เดี๋ยวในอนาคตผมจะทำตู้โชว์นะครับ ก็ยังไงก็คงต้องเก็บของพวกนี้ไว้ในตู้โชว์แล้วนะครับ วาย ใส่ยากจริงๆ นะครับ เก็บนะครับ อันนี้ถือว่า ถือว่าเก็บได้นะครับ มาดู ฐานเสา Wi-Fi ต่างจากรุ่นเก่าไหม ไม่ต่างนะครับ ก็คือไอ้หำเนี่ยก็สอดเข้าไปในตรงนี้ ผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi อยู่แล้ว แต่ว่าผมว่าท่านผู้ชมที่อาจจะดู
อืม
มารีวิวให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือผมบอกก่อนว่าเจนใหม่อ่ะ แซด ห้าเก้าศูนย์ ที่เขาออกมาเนี่ย ผมดูแล้วเขาไม่ทำ Formula แล้ว เพราะว่าเขาจะย้ายไปทำตัว Extreme สองรุ่นนะครับ แล้วก็ อุ๊ย ช่างแม่ง
ระวังเล็บระวังเล็บ
คือเขาทำ Formula เขาไม่ทำ Formula แซด ห้าเก้าศูนย์ นะ เขาทำเป็น Hero นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ผมก็จะตามใช้แต่ Formula ไง คือเราไม่มีให้ใช้แล้วไง ไอ้นี่ ไอ้หำนี่สอดเข้าไปนี่ไม่ใช่นะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราเอาสายเนี่ยสอดเข้าไปข้างในนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า อันนี้ผมจะบอกว่าใน Gen แซด ห้าเก้าศูนย์ เนี่ยเขาแก้ปัญหาพวกนี้ไปแล้วนะครับ คือเขาประกอบมาให้แล้วนะ แล้วมันมีแม่เหล็กด้านท้ายด้วยมันตั้งง่ายนะครับ ส่วนไอ้ Gen ที่ Gen ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะเป็น Gen แซด สามเจ็ดศูนย์ แล้วที่ผมว่าโอเคมันก็ใช้ง่ายอยู่เป็นแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าไอ้เนี่ยผมไม่เข้าใจนะครับว่าเขาทำแบบเนี้ยทำไมนะครับ อืม วันนี้เราก็สอดนี้เข้าไปก่อนนะครับ
โอ้ยต้องแกะหมดเลย
เฮ้ยใช่ป่าวะเนิร์ด ใช่ป่าวะ
ก็เหมือนเหมือนจะเข้าแล้ว
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้
ใช่ป่าวะ มันสอดเข้าได้ป่าวะ
ถ้าป๋าดูตัวเก่าว่าป๋าใส่ยังไง
ใส่แบบนี้แหละ อ่ะ ก็คือต้องสอดอย่างนี้แหละครับผมแต่ว่ามันจะต้องทางทางหน่อยเนาะ
ดูดิ อุ้ยอย่ามันขูดอ่ะ
คือคือท่านผู้ชมบางคนน่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้จิ๊บมึงมั่วป่ะวะ งั้นบอกวิธีใส่ให้ผมหน่อย นะครับ คือผมใส่อย่างนี้นะครับผมค่อนข้างคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับผม
หัวมันถอดได้หรือเปล่าไอแดงไอเป็นที่มันเป็นเงินเงินนะทองทองอ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นมันเข้าไปได้ไงอ่ะ ทำไมตอนนี้เข้าไม่ได้อ่ะ
ถ้าป๋าแหกมัน
หรอ
ถึงบอกอย่าเป็นรอย
มันเป็นรอยแน่ๆเลยอ่ะ มันเข้าไปยังไงเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
ก็เข้าไปแบบนั้นแหละ นี่
คือท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมมั่วนะ
มันรอยไหม
แต่ผมมั่วครับ มันใส่อย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชม เชื่อไหม
ไม่ โอ้ยป้าป๋าเป็นรอยหมดแล้ว ไอ้สีทองมันแกะได้ไหมหัวมันอะ
ไม่น่าได้นะ
ลองหมุนดูดิ
ถ่ายดูอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่ เอ้ยหักหักคามือแน่นอน
อืม เฮ้ยคือตรงนี้เป็นตัวใหญ่สุด ตรงนี้เป็นช่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือเราไปดันสอดตรงนี้ได้เข้าสอดตรงนี้เข้านะครับแล้วก็เราก็ร้อยสายไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดออกไอ้ตัวที่ดูโง่ๆตัดออกหมดเลย เห็นปะ นะครับก็ร้อยสายเข้าไป ไม่ยอมทำให้ตัวเองดูโง่หรอกนี่ <laughs> ที่จริงแล้วผมฉลาดนะครับ ไม่เชื่อถามภรรยาผมได้ นะครับเราก็แค่สอดนี้เข้าไปนะครับ นี่เราก็
โดนป้าป๋า
หลบสายอย่างนี้นะครับ นี่พอมันประกอบเข้าเสร็จปุ๊บ สายเราก็เอาเข้ามาอย่างนี้ ไง แล้วก็ คือเขาค่อนข้างจะออกแบบมาได้ไม่
ใช้งานจริงไม่ค่อยได้อุ้ยโทษค่ะ
พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ผมไปหากาวสองหน้าเลยนะ เพราะว่าเวลาคุณวางเนี่ย วาง แล้วสายเนี่ยมันไม่ได้ยืดตรงตลอด มันเวลาคุณอยากจะวางท่านี้ สายมันก็อย่างนี้
อืม
คือใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึง โอเค แค่ Wi-Fi ตัวเดียวนะครับ เราใช้เวลากันครึ่งชั่วโมงนะครับผม <laughs> สายแถมอะไรบ้างนะครับ สายแถมมาดูนี่ เป็นสาย SATA ธรรมดานะครับผม เนื้อดีนะครับ สี่เส้นนะครับผม แล้วก็สาย อาร์ จี บี นะครับผม อีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สาย อาร์ จี บี อีกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้อะไร แล้วก็นี่ก็คือตัวตัวพินนะครับ ที่เอาไว้เสียบเปิดเครื่อง คุณสามารถเสียบอันนี้ได้ก่อน ก่อนเสียบเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นสายขาตั้ง เอ็ม ดอท ทู นะครับ ส่วนนี้เลย สาย SATA แบบถักนะครับ อย่างนี้แกะให้ดูดีกว่า อันนี้ อันนี้เจ้าอื่นไม่มีนะครับ อยากได้เหรอ ก็ซื้อ อาร์ จี ซี นะครับผม เป็นไง สายถัก สุดไหม สุดไหม
เหมือน
เป็นสาย เก้าสิบ เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สายตรงตรงเส้นหนึ่งนะครับ ให้เราลองจับ
อืม
จับ ลองจับดู ลองจับดู เอามือจับอะ
แป๊บนึงสิ
ดีไหม
โอ้มันเป็นผ้าผ้าเนี่ย
นะ ดูแพงไหม แพงไหม
อืม
อันนี้เราเก็บไว้ใช้นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย นี่ผมไม่รู้อ่ะ
มันเป็นแปะแปะอะแปะอะไรอ่ะ
อ๋อ Pad for เอ็ม ดอท ทู นะครับ Stick Pad เป็นกาวยึด เอ็ม ดอท ทู นี่หรอ เออ เพิ่งเคยเห็นนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีใช้นะครับ ส่วนนี้นี่เป็น โอ้ เป็นถุงล่องหนครับผม ไม่ใช่นะครับ เป็นนี่ครับผม
โอ้ยหล่นมาแล้ว
อาร์ โอ จี นะครับผม แบบนี้ มีเยอะแล้วนะครับ แต่ไม่ให้ใครนะครับ เพราะเก็บไว้ มีอะไรอีก มีแพดอีกอันนึง แล้วก็ น็อต เอ็ม ดอท ทู อีกอันนึง น้ำถุงหมดแล้ว ไป เราไปกันต่อครับ อ่ะ แล้วก็ล็อกหน้าจอไว้ เราไปดู ลืมไปเลยนะครับ ว่าเรามีรีวิวเมนบอร์ดนะครับผม โอเค แต่ก็มาครับ โอเค อันนี้ผมพอจะชี้ให้ดูได้อยู่นะครับผม ในส่วนของเจนนี้นะ เจนนี้ อ่ะ ถือถือหน่อย ไม่ไหวนะครับ เจนนี้เนี่ยลดความเป็นกระจกใสไปนิดนึงนะครับ ก็คือคาดว่าน่าจะมีปัญหารุ่นเจนที่แล้วที่แบบว่าเวลาเช็ดแล้วเนี่ยเหมือนคราบประหลอดหลุดออกมา แล้วมันกลายเป็นสีดำนะครับ มันน่าเกลียดนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยที่แตกต่างจากรุ่นเดิมเลยนะครับ ก็ซิงค์ อี เค นะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ซิงค์ เอ็ม ดอท ทู ด้านนี้ ก็ใส่สองตัวตรงนี้ ผมบอกเลยว่าร้อนมาก เพราะว่าซิงค์มันใช้แผ่นเดียวกัน สมมติแผ่นนี้ร้อน แผ่นนี้เย็น แผ่นนี้ร้อน ส่งความร้อนขึ้นมาที่ซิงค์ แล้วก็ไปร้อนแผ่นนี้ด้วย มันก็จะร้อนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากได้ Extreme นะครับ แต่ช่างมันนะฮะ ในเมื่อเรากำลังจะมีลูกแล้วนะครับผม <laughs> ก็อันนี้เผื่อลูกโตขึ้นมาดูเป็นสาวแล้วดูเรื่องความรู้เรื่องคือพ่ออยากได้จริงๆนะลูก <laughs> ในส่วนนี้นะครับผมก็ยังคงสไตล์ความเป็น ASUS ไว้อยู่นะครับ ก็คือด้านล่างล็อกนะครับ ด้านบนปัดอย่างนี้ขึ้นมาได้เพื่อใส่แรมนะครับ แต่ว่าใน Gen ห้าเก้าศูนย์ เนี่ยมาเป็นตัวนี้แทนแล้วนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยเวลาเปิดเปิดขึ้นไปอาจจะติดนู่นติดนี่ได้นะครับ เขาเลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับ ส่วนของภาคจ่ายไฟนะ คุณจะเห็นว่าความต่างระหว่าง Extreme กับ Formula ก็คือ Formula ตัวสี่พินตัวนี้ มันก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แต่พอเป็น Extreme เนี่ยจะได้ Pro Cool ทั้งคู่เลยนะครับ เย็นถึงใจนะครับ คือตัวสล็อตมันเนี่ยก็จะเย็นกว่าตัวนี้นะครับผม แต่ช่างมันนะครับ ด้านหลังที่แตกต่างจากชาวบ้านชาวเมือง Formula ทุกตัวเลยนะครับ ก็คือการมี เอ็ม ดอท ทู ด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ ทำให้เมนบอร์ดนี้ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้สามตัวนะครับ ซึ่งในส่วนของน็อตของอะไรเนี่ยคุณต้องไปหาเองนะ แล้วก็ไม่ใช่หาเอง เอามาใส่เอง เขาไม่ได้ใส่ไว้รอนะครับ แล้วก็ดูจาก feeling ของผมและดูจากที่ผมรู้สึกนะครับ อ่า เมนบอร์ดตัวนี้ได้เว้นความสูงไว้ไหมแป๊บนึงนะครับ ถ้าคุณประกบเข้ากับบอร์ดแล้วเนี่ย คุณใส่ เอ็ม ดอท ทู เข้าไปเนี่ย คุณไม่น่าจะใส่ซิงค์ระบายความร้อนได้นะครับ ดังนั้น เอ็ม ดอท ทู ลูกนี้อาจจะเป็นลูกที่ไม่ได้ใช้เป็น Windows นะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้เป็นแบบเล่นเกมตลอดเวลาไปใส่นู่นใส่นี่นะครับ ทำให้คุณใส่ซิงค์ไม่ได้แล้ว ทำให้มันไม่สามารถควบคุมความร้อนได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยประกบเข้าโอเค แล้วก็ไม่มีลมผ่าน ไม่มีลมผ่านนะครับ ทำให้ตัวนี้อาจพอเรามันร้อนไม่มีอะไรระบายความร้อนให้มันใส่ซิงค์ก็ไม่ได้นะครับผม แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คุณจะมาเปิดมันได้ยังไงนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปิดมัน คุณก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณก็ต้องถอดเมนบอร์ดขึ้นมาเพื่อจะถอดมันอีกนะครับผม โอเค ดูตัวนี้นะครับผม นี่ นี่ก็คือสล็อตการเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ ใน อาร์ โอ จี รุ่น แซด ห้าเก้าศูนย์ เนี่ย ไอมันจะแทนด้วย Type C Thunderbolt เยอะไปนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันยังให้ Type C มาแค่ตัวเดียว ซึ่งผมว่ามันพอสมเหตุสมผลอยู่ เพราะว่าตอนนี้พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดอะไรของผมเนี่ย ไม่ได้ใช้ Type C นะครับผม ก็คือยังใช้แบบนี้อยู่ เขาเรียกว่าอะไรวะ Type A นะครับผม ใช่ปะวะ
อืมน่าจะใช่
เอาเป็นสล็อตธรรมดาแล้วกันนะครับ Type Type ปกติ ไม่ใช่ Type C นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีตัวใส่ตัวที่เสียบช่องแลนสองช่องปกตินะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าให้มาทำไมนะ
เผื่อไว้
ไม่น่ามีใครใช้เมาส์คีย์บอร์ดแบบนี้แล้วนะ
เผื่อไง
เผื่อโอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านด้านของเมนบอร์ดเนี่ยปกติเลย ก็คือไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านเขาก็มีพัดลมสามตัวตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะย้ายที่จากตัว แซด สามเก้าศูนย์ แซด สามเก้าศูนย์ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เขาย้ายมาให้เสียบตรงนี้มันง่ายหน่อยนะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู fan นะครับผม มองยากหน่อยแป๊บนึงนะ โอเค เขาเขียนไว้ยังไงวะ Heatsink Mod ก็ไม่มีอักขระบอกหรือ มองไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในนั่นแล้วกันนะครับผมก็ที่จริงก็เป็น ซี พี ยู fan อะไรพวกนี้แหละจะเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย Optic Mem มาไปนะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง SATA ให้มาหกช่องนะครับ แล้วก็ Chassis Fan อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นตัวบอกโฟพวกชุดน้ำนะครับผม speaker นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี สองช่องนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยให้เป็น Chassis Fan นะครับ Chassis Fan อีกสองตัว โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย Relay Bottom Header อาร์ จี บี Header นะครับผม ก็ช่องเสียงนะครับ Sound Card แล้วก็ตัว สล็อต พี ซี ไอ เขาให้มาสามช่องนะครับผม แต่นี้น่าจะเป็นแค่คูณสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคูณแปดนะ แล้วอันนี้ก็เป็นคูณสิบหก ปกติไม่มีอะไรนะครับ ส่วนส่วนเรื่องซีลนะครับ ขออนุญาตยังไม่ลอกนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มตอนประกอบคอมเสร็จแล้วดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ JEEPTECH แกะของเลยนะครับ ก็พูดผิดพูดถูกนะครับ เพราะว่าวันนี้ทำงานหนักมา แล้วก็มาทำงานรีวิวเลย เพราะว่าเราจะรีบประกอบแหละ แต่ว่าก่อนที่เราจะประกอบเราขอรีวิวก่อนแล้วกัน ไม่ใช่รีวิวดิเขาเรียกอะไรนะ แกะกล่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนยังไงนะครับ เรื่องความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ย ท่านลองไปดูรีวิวช่องอื่นก็ได้นะครับผม อันนี้ผมจะให้ดูเฉพาะเรื่องอะไรนะ ความพรีเมียมกับความรู้สึกของคนที่ซื้อของมันมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ JEEPTECH แกะของเราเลยก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ